สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคน ก็น้องว้าก็อยากจะอวยพรทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะคะ ใครที่เดินทางกลับบ้านหรือกลับต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าเมาไม่ขับนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ กล่องหนัง BSC ชิคชิค Channel สามโคกฟิล์มสามโคก Channel และที่สำคัญ อย่าลืมติดตามช่องอาร์ตน้ำวาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับทุกคนวันสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงหรือว่าใครก็ตามที่เดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับฝากติดตามเพจหนังสั้นของพวกเราด้วยนะครับกล่องหนัง สามโคก BSC หนังสั้นสามโคก Channel แล้วใครก็ตามนะครับที่ต้องการดูความเคลื่อนไหวของอาร์ตน้ำว้าเนี่ยก็ต้องฝากติดตามเพจ อาร์ตน้ำว้าเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันสงกรานต์นี้ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์ปีนี้ขอให้เที่ยวกันอย่างระมัดระวัง เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในวันสงกรานต์ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แอนขอให้ทุกคนเนี่ยที่จะไปเล่นสงกรานต์เนี่ยขอให้มีความสุขแล้วก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ใครที่เล่นน้ำเนี่ยก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวัง เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ มีความสุขในวันหยุดแล้วก็กลับมาทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ อย่าลืมนะคะ หนังสั้นดีๆ อย่าลืมดูช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ใครคิดสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาเลยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนกินน้ำเยอะๆนะครับ อวยพรจากตัวโกงตัวเลวตัวเดิมครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ใครที่กลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ รักทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับผมใครกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เมาไม่ขับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็เล่นน้ำอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ
บ๊ายบาย